สวัสดีครับอยู่กับช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ พามาชมรถมือสอง ที่ปีใหม่ไม่น้อย ราคาย่อมเยา นะ ก็เป็น Toyota Hilux Revo เป็นตัว Smart Cab Prerunner 2.4 E Plus คันนี้ปี 2018 เป็นตัว E Plus ออปชันต่างๆ ก็ได้เพิ่มมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light เป็น LED ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ กล้องมองขณะถอยหลัง ออปชัน เพิ่มมา ตัวนี้เป็นกระจังหน้าหล่อนะครับ สีโครเมียมตัดกับดำเงาหรือดำ piano black นะเป็นหน้า Rocco หน้าหล่อที่เราเรียกกัน สีตัวนี้ก็บอกว่าเป็นสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์บรอนซ์เทาเนาะ นะครับ สีบรอนซ์นั่นแหละนะครับ สวยนะครับสภาพโดยรวมปี 2018 นะรถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับไมล์ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่า 16,000นะเปิดราคา 549,000 บาท นะครับกับไมล์เพียงแค่ 16,000นะคันนี้นะครับ ให้ดูด้านนอกกันนะครับ แม็กติดรถมานะครับแม็กเดิม นะยางติดรถมา แม็กยาง นะครับสภาพติดรถมาเลย ดอกยางก็ยังใช้ได้อีกนานนะครับ ขอบ 17 ดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังปกตินะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างกระจกข้างเป็นโครเมียมนะครับ ก็สอดคล้องกันนะครับ เพราะว่ากระจังหน้าเป็นโครเมียม นะคือจะเล่นในเรื่องของตกแต่งหรือว่าวัสดุตกแต่งที่เป็นโครเมียมมาเริ่มแต่กระจังหน้านะครับ มาก็เป็นกระจกมองข้างแล้วก็เป็นมือเปิดนะครับ นะมือเปิดเป็นโครเมียมพร้อมเบ้ารองกันรอยนะครับ ตรงรุ่นของ Toyota เลย ฟิล์มติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยคันนี้ นะครับ สวยๆตัวนี้น่าจะติด roll bar มานะครับ แต่ถอด roll bar ออกเห็นร่องรอยนะครับ มีร่องรอยการถอด roll bar สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ มีกล้องหลังด้วย ไฟเบรกดวงที่3แม็กไลเนอร์ก็ มีความสกปรกหน่อยนะครับเพราะรถเข้ามาใหม่ อันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ เข้ามาจอด เดี๋ยวผมมาทำรีวิวให้ดู นะมีร่องรอยการถอด roll bar นะร่องรอยการใช้งานก็มีนิดหน่อยนะครับ แต่สภาพโดยรวมมันค่อนข้างสวยรถนะครับ เนี่ยตรงนี้ มีรอยนิดเดียวเอง รอยขูดรอยขูดนิดเดียว นะสภาพโดยรวมสวย ครับยางอะไหล่ คันนี้ ไม่มียางอะไหล่แต่ได้ยางอะไหล่ของ รุ่นอื่นมาใส่ นะครับ นะยางอะไหล่ไม่ใช่ของรุ่นนี้แล้วนะ วันนี้น่าจะถอดยางไหลเก็บนะครับ สภาพโดยรวมสวยนะครับให้ดูรอบคันไม่มีในเรื่องของชนหนัก ดูภายในกันนะครับ ภายในเป็นโทนสีดำนะครับวัสดุหุ้มด้วยผ้า นะครับสลับสี ดำ piano black และก็มีเส้นสายในเรื่องของสีเงินเมทัลลิกมาให้ เน้นในเรื่องของความหรูหราขึ้นมานะตัว E Plus เนี่ยจะได้เรื่องของพวงมาลัยที่เป็นหุ้มหนังเดินตะเข็บนะครับแล้วก็เป็นมัลติฟังก์ชันด้วย ปรับระดับ ได้4ทิศทาง นะครับ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติพร้อมระบบ Follow Me Home มาให้นะครับ เบาะหุ้มผ้าวัสดุผ้าคุณภาพสูงพร้อมลายกันลื่นสีดำนะคันนี้ก็คือยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดนะอันนี้เป็น Open Cab เปิดแคปได้ นะครับ รถแคปเนี่ยมันก็หนึ่งละในเรื่องข้อดีบรรทุกของได้เยอะขึ้นนะครับ เป็นรถครอบครัวได้ราคาประหยัด แล้วก็เรื่องของภาษีแต่ละปี ถูกลง คือบ้านเราก็จะเน้นในเรื่องของใช้รถประมาณนี้นะครับคือมียอดขายดีที่สุดเลยสำหรับรถกระบะนะครับในเรื่องของรถกระบะเนี่ย นะก็จะเป็นรถแคปนี่แหละที่มียอดขายดี นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 16,000 นะอันนี้ไมล์แท้เลย ได้จอมาแล้วเพราะว่ามีกล้องถอย นะครับจอติดตั้งมาจากโรงงานเลย นะครับระบบ
One case in Canberra,
ความปลอดภัยก็ ABS EBD มาให้นะครับมีใน
joining the ACT, the Australian Capital
เรื่องของ
Territory, but what
ถุงลมนิรภัยมา3ตำแหน่ง
the health authorities is that they cannot trace or link
นะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ
case to any cluster or any outbreak elsewhere in the country.
ครับ เกียร์ออโต้ 549,000 บาท
They don't know where the person got it, and they say that he has been to many locations.
549 ปี 18
So they want to do that lockdown to make sure that the contact trace.
นะครับ จอสัมผัสแล้วนะครับ เกียร์ออโต้ด้วย นี่ให้ดูเลขไมล์ รถเพิ่งเข้านะครับ เลขไมล์ 16,900 นะ ด้านบนสะอาดสะอาดนะครับ นะคันนี้ถือว่าสวยเลย คันนี้ถือว่าเนียนมากนะครับ ถ้าทำความสะอาดนี่สวยเลยแหละคันนี้นะครับ อันนี้เพิ่งแรกเข้ามานะ สภาพความสวยความงามความเดิมนะเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่า นะครับรถปีใหม่ๆมีอะไรบ้างต้อง นะครับมาทำอะไรมาบ้างจะได้รู้เนาะ นะครับ หนักมากนะครับ ฝากระโปรงรีโวนี่หนักมากครับน็อตเดิม นะ ให้ดูน็อต สติ๊กเกอร์เลเบลอยู่ครบ ทุกจุด ที่รถมือสองควรจะมีนะครับแล้วก็ น็อตพวกเนี่ยเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆนะเครื่องแห้งๆเลย แต่มีรอยเปื้อนนะครับมีรอยเปื้อน เดี๋ยวให้เขาทำความสะอาดสะอ้านให้นะครับให้ดู ดีดูสวยงามเขาเพราะเปื้อนโคลน นะครับเปื้อนโคลน ฝาหนักมากนะครับ ยก ค่อนข้างที่ใช้แรงหนักเลยทีเดียวผู้หญิงนี่ก็ลำบากหน่อยแหละนะ ปี 2018 นะครับ เกียร์ออโต้ตัวนี้ นะ เราเกียร์ manual เข้ามานะครับตัวนี้เป็นดูแล้วเป็นออโต้ นะครับ ฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อย 549,000 บาทนะครับถ้าหากใครสนใจลดราคาอยู่ประมาณนี้นะเข้ามาดูกันตัวหน้ารอด้วย นะครับ ก็จัดได้เต็มจัดได้ล้นนะครับสามารถออกรถ0 บาทได้ฟรีดาวได้ คันนี้นะ ใครหาออโต้นะกระบะออโต้มาแล้วนะครับปกติหายากอยู่นะครับคันนี้มาแล้วก็แวะเวียนเข้ามาดูนะครับหรือโทรมาสอบถามก่อนได้เลยที่เบอร์ 096-149-9985 นะครับสวยๆแบบนี้ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ วันนี้ก็ลาไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ